อัปเดตข่าวดีกันบ้างครับ อาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงกับบูคาโยซาก้าต่อสัญญายาวไปจนถึงปี สองพันสามสิบ เป็นที่เรียบร้อย และรวมไปถึงกาเบรียลเชซุสครับ กลับมาลงซ้อมในสนามหญ้าจริงๆ จังๆแล้วนะครับ เพื่อจะเตรียมกลับก็มาอยู่กับทีมอาร์เซนอลชุดใหญ่นะครับ แล้วก็มีเรียกว่าบทสัมพงสัมภาษณ์ของเขาด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงครับอาร์เซนอล confirm แล้วครับ ยุติสปอนเซอร์ Visit Rwanda นะครับทั้งหมดทั้งมวลรวบรวมไว้ในคลิปนี้ครับ Gunner Daily นั่นเองครับ บ่ายๆแบบนี้ครับทุกคนครับ สมองมันตื้อๆ มันล้าๆครับ เวลาทำคอนเทนต์นี่มันต้องการสมองแบบแล่นๆหน่อยนะครับ ต้อง reset กันนิดนึงครับ และตัวช่วยของผม ตัวช่วยประจำโต๊ะของผมเลยครับ นี่เลยครับทุกคน นี่อาราบัตสปีด ทรี in วัน ครับ กาแฟแบบซองครับ ที่อยู่ในมือผมนี่เป็นรสชาติ original นะ ผมชอบ original นะ แล้วก็มีเอสเปรสโซ่แบบนี้ด้วยนะครับนะก็ต้องบอกแบบนี้ว่ากาแฟแบบซองเนี่ยนะครับ ผมขออนุญาตฉีกไปด้วยคุยไปด้วยนะนะมันต้องกลิ่นเนี่ยมันต้องมาก่อนเลยนะครับ ในเรื่องของ กลิ่นดีเนี่ยมันจะช่วยทำให้เรื่องรสชงรสชาติเนี่ยมันดีตามไปด้วยได้นะนี่ฮะ อืมกลิ่นดีเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตชงไปด้วยกันพร้อมกันเลยนะทุกคนนะอ่านี่นี่นี่เติมน้ำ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 นิดนึงอ่าน้ำร้อนๆนะอ่าแล้วแต่คนนะบางคนชอบร้อนมากร้อนน้อยนะครับนี่ครับขออนุญาตอ่า อืมกลิ่นดีพี่ชอบนะฮะจิบสักนิดนึงจิบสักนิดนึง รสชาตินี้แหละฮะที่ตามหามานานครับเข้มข้นนะฮะถึงรสชาติของกาแฟนะครับแม่สมองพี่นี่แล่นเลยทีเดียวเชียวนะครับและที่สำคัญครับทุกคนครับคุ้มมากๆครับเพราะว่าหนึ่งแพ็คของเขาเนี่ยมีสามสิบซองเนี่ยมีซองแบบเนี้ยนะครับมีซองแบบเนี้ยสามสิบซองนะครับราคาเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับตกซองหนึ่งสามบาทนิดๆนะครับโอ้โห รสชาติดีแบบนี้คุณภาพแบบนี้ราคานี้โอ้โหบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับอาราบัตสปีดนั่นเองนะครับและแต่ถ้าใครมีเวลาน้อยครับก็สามารถที่จะเลือกเป็นอาราบัตสปีด can แบบนี้ก็ได้ก็มีสองรสชาติเหมือนกันนะมีทั้ง original แล้วก็มีทั้งเอสเปรสโซ่แบบนี้นะก็แล้วแต่สะดวกเลยผมก็ชอบเอามาแช่ตู้เย็นนะฮะบ่ายๆเนี่ยมาจิบ แล้วก็ทำงานเนี่ยโอ้โหแบบสมองแล่นนะครับแล้วก็ได้รสชาติกาแฟแบบเข้มข้นเลยนั่นเองนะครับ ฤดูกาลนี้เชียร์ให้สุดไม่ต้องยั้งแมตช์ดึกแค่ไหนก็ไม่หวั่นตื่นเต็มตาทุกเช้ากับอาราบัตสปีดผสมผสานเมล็ดกาแฟคุณภาพสองสายพันธุ์อาราบิก้าและโรบัสต้าเลือกได้ทั้งแบบกระป๋องพร้อมดื่มหรือจะเป็น ทรี in วัน แบบชงก็ง่ายหาซื้อได้ที่ ซี เจ โลตัส บิ๊กซี จิฟฟี่ ทั่วประเทศครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเก่งกันเนอร์นะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับ และคลิปนี้ครับ อัปเดตข่าวสารอาร์เซนอลกัน Gunner Daily มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ มีข่าวสารให้อัปเดตกันเพียบเลยนะครับ คลิปนี้ครับต้องบอกแบบนี้เลยนะครับว่าหลังจากที่เมื่อวันก่อนนะครับ อัปเดตมีแต่ข่าวไม่ค่อยดี ตัวนั้นเจ็บตัวนั้นจะขายอะไรไม่รู้อีลุงตุงนางสังขยานะครับ วันนี้นะมีเรื่องดีๆบ้างนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันแล้วก็รวมไปถึงโหมโรงด้วยนะครับอ่า ลอนดอนดาร์บี้แมตช์สุดสัปดาห์นี้ใกล้จะเรียกว่าปะทุเดือดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาค่อยๆไล่เรียงกันแล้วกันนะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยครับ ถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันครับ ฝากกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับ มา มาเริ่มต้นกันที่ข่าวดีกันก่อนเลยนะครับบูคาโยซาก้าครับ รองกัปตันของเราในซีซั่นนี้ครับ บรรลุข้อตกลงที่จะต่อสัญญากับอาร์เซนอลยาวไปถึงจนปี สองพันสามสิบ แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยสโมสรก็กำลังผลักดันให้ซาก้าเนี่ยเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการก่อนสิ้นปีนี้นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ คนเป็นเนื้อหอมครับบูกาโยซาก้าเองก็ได้รับความสนใจจากหลากหลายสโมสรชั้นนำทั่วโลกนะครับ แล้วก็มีการสอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของเขาด้วยนะครับ แต่เจ้าตัวก็แสดงความชัดเจนเลยครับว่าต้องการให้ความสำคัญกับอาร์เซนอลก่อนเท่านั้นนะครับ ก็เอาพูดตรงๆนะ ก็คงคว้าแชมป์กับอาร์เซนอลให้ได้ก่อนนะเป้าหมายของน้องตอนนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นได้ชงได้แชมป์อะไรกันแล้วเนี่ยจะอยู่ต่อหรือจะแยกย้าย อันนั้นเดี๋ยวว่ากันนะครับ แต่ว่าก็มีจริงๆข่าวอัปเดตว่าจะเซ็นสัญญาเซ็นสัญญาเนี่ยมีมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ แต่ว่าในทิศทางเนี่ยนักเตะระดับนี้เนี่ยบางทีมันมันไม่ได้แบบอ่ะโอเคพี่ให้สัญญาเว้ยมาน้องรีบมาเซ็นไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเอเจนต์ก็อาจจะต้องมีแบบต่อรองนิดนึงว่าอ่าสัญญาฉบับใหม่เป็นยังไงอ่ารายสัปดาห์เท่าไหร่ค่าสปอนเซอร์เป็นยังไง มีค่าฉีกสัญญาไหมถ้าในกรณีมีคนสนใจแต่สโมสรไม่อยากขายผมไปได้หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะครับรายละเอียดมันเยอะนะครับมันก็เลยอาจจะเรียกว่าใช้เวลาในการเจรจากันนานหน่อย แต่ว่าทุกขั้นตอนผ่านไปได้ด้วยดีจนถึงตรงนี้นะครับสำหรับบูกาโยซาก้านั่นเองนะอ่ะอีกหนึ่งข่าวดีครับกาเบรียลเชซุสครับตอนนี้ลงซ้อมกับทีมอาร์เซนอลชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเจ้าตัวก็ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าไม่คิดจะย้ายออกจากอาร์เซนอลนะครับจะอยู่จนกระทั่งครบสัญญาปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็ เขาสัมภาษณ์นะครับ กาเบรียลเชซุสบอกว่าผมรู้สึกขอบคุณทีมพาเมรัสเป็นอย่างมากนะครับเพราะเขาเป็นสโมสรที่ผมเชียร์และผมอยากบอกนักเตะบางคนที่สโมสรอย่างชัดเจนว่าสักวันผมจะกลับไปที่นั่นนะครับแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ผมมีสัญญากับอาร์เซนอลจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และความปรารถนาของผมคืออยู่กับอาร์เซนอลต่อไปหากมีเหตุผลใดก็ตามที่ทั้งสองฝ่ายเข้าใจว่าเราต่อสัญญาเพิ่มกันไม่ได้ผมก็จะอยู่กับอาร์เซนอลจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นอย่างน้อยตอนนี้ผมโอเคมากๆแล้วนะครับมันน่าเซอร์ไพรส์มากที่ภรรยาของผมตั้งท้องลูกคนที่สองในตอนนั้นนะแล้วก็ตอนนี้ผมก็มีลูกสาวอยู่แล้วด้วยนะครับผมก็เลยใช้เวลาอยู่กับที่บ้านได้มากขึ้นนะครับนั่นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับผมนะครับนะเพราะว่ามันมีผลต่อสภาพจิตใจทำให้สภาพจิตใจผมดีขึ้นและมันช่วยทำให้ผมเนี่ยไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปคิดมากกับอาการบาดเจ็บที่เล่นงานผมตลอดเวลาแบบนี้เลยนะครับโหเชซุสนี่ตั้งแต่เจ็บ ฟุตบอลโลกที่กาตาร์มาเนี่ยนะครับก็เรียกว่ากระท่อนกระแท่นเลยกลับมาได้เมื่อ กลางซีซั่นที่ผ่านมานะครับช่วงเดือนธันวามกรานะครับก็เจ็บอีกนะครับแล้วก็เนี่ยยาวถึงตอนเนี้ยนะครับก็เรียกว่าเจ็บร่วมจะปีอีกแล้วนะครับเรียกว่าหนักๆเลยนั่นเองนะเขาบอกไอ้ เอ ซี แอล อ่ะมันหนักนะครับอ่ะไปกันต่อครับอีกหนึ่งข่าวนะครับที่อยากจะพูดถึงกันหน่อยก็คือ Visit Rwanda ครับก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้นะครับมีประเด็นดราม่าครับของอาร์เซนอลว่าเฮ้ยเนี่ยอยู่ไปเอาโฆษณาเนี่ยนะครับที่ที่ที่อาร์มเนี่ยนะครับกับประเทศที่เขา ไม่ค่อยจะเรียกว่า มีเงินมีทองเท่าไหร่นะครับแถมผู้นำประเทศที่เป็นแฟนอาร์เซนอลเนี่ยนะครับที่มาดิวกับอาร์เซนอลเพื่อจะเอ่อเอาไอ้ Visit Rwanda เนี่ยมาอยู่ที่เอมิเรตเนี่ยนะครับก็ดันมีข้อครหาเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับอ่ะ อาร์เซนอลและคณะกรรมการพัฒนา Rwanda นะครับหรือว่า Rwanda Development Board เนี่ยนะครับก็ได้บรรลุข้อตกลงร่วมกันในการยุติความร่วมมือหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับปิดฉากความร่วมมือยาวนานถึง แปด ฤดูกาลนะครับซึ่งรวมไปถึงการที่ Visit Rwanda เป็นสปอนเซอร์บนแขนเสื้อรายแรกของสโมสรด้วยนะครับ ทางด้าน Visit Rwanda เนี่ยนะครับเป็นสปอนเซอร์บนแขนเสื้อเนี่ยก็ได้รับความวิจารณ์มากมายจากแฟนบอลนะครับของทั้งสโมสรเราแล้วก็ หลากหลายที่ทางนะครับจากเหตุผลเรื่องของผู้นำทางการเมืองของทาง Rwanda เนี่ยในหลายปีหลังเนื่องจากมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นต่างๆนานานะครับมันเลยทำให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับว่ารัฐบาล ดี อาร์ คองโกเนี่ยก็ถูกกล่าวหาว่า Rwanda เนี่ยเป็น คนส่งอาวุธและกำลังพลมาช่วยเหลือกลุ่มกบฏที่ยึดเมืองสำคัญนะครับของ ดี อาร์ คองโกนะครับแล้วก็ฆ่าชีวิตคนเป็นหลายพันคนนะครับคือมันมีเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับคือ Visit Rwanda ก็คือพวกเราไปเที่ยว Rwanda กันนะครับนั่นเองนะครับก็ทำให้คนไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะแฟนบอลก็เลยต่อต้านนะครับแคมเปญ Visit Rwanda แล้วก็ขอให้สโมสรยกเลิกสัญญาสปอนเซอร์ซะนะครับกลุ่มแฟนบอลยังได้ทำการสำรวจความคิดเห็นแล้วก็เสียงโหวตเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากให้อาร์เซนอลยุติสปอนเซอร์รายนี้ให้ไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็เลยดำเนินการทันทีนะครับก็สิ้นฤดูกาลนี้นั่นเองนะครับนะอ่ะก็เป็นเรื่อง ที่นำมาฝากกันแล้วกันนะครับแต่ว่า อีกหนึ่งอันแล้วกันอันนี้พูดถึงสปอนเซอร์ขออนุญาตโม้เล็กน้อยแล้วกันนะครับ วันก่อนที่ผม มีโอกาสได้ไปดูบอลที่ Emirates Stadium นะครับก็ เห็นป้ายโฆษณานะครับในนั้น แอล อี ดี นะครับขึ้นข้อความเป็นภาษาไทยใช่แล้วครับผมกำลังจะอวยลูกค้าผมครับเชียร์บอลเชียร์บาวนะครับคาราบาวก็ไปอยู่ในนั้นนะครับผมไม่อยากจะพูดเลย บอลชัยมีส่วนด้วย <laughs> แต่มียังไงเป็นความลับบอกไม่ได้นะครับแต่ว่าก็เห็นแล้วมันก็ให้ภูมิใจครับนะว่าเออสินค้าไทยของเราเนี่ยก็ไปอยู่ในสโมสรที่เรารักอะไรแบบเนี้ยนะแล้วก็ได้เห็นคาตาในบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลแบบอังกฤษอะไรแบบเนี้ยนะครับก็เป็นอะไรที่รู้สึกดีนะเป็นเห็นเป็นภาษาไทยเลยเนี่ยมันยิ่งรู้สึกแบบคือข้อความเนี้ยส่งตรงมาที่คนไทยโดยเฉพาะอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็เป็นสินค้าไทยด้วยอะไรแบบเนี้ยนะครับไม่ได้จะมา tie-in นะแต่ว่าพอพูดถึงเรื่องสปอนเซอร์ก็เลยขออนุญาตพูดถึงประสบการณ์แล้วกันนะที่เคย มีเกี่ยวดองหนองยุ่งกับสโมสรบ้างนะครับอ่ะไปกันต่อข่าวอื่นๆนะครับอ้อพูดถึงอันนั้นก็แวะมาขายของเล็กน้อยเลยก็แล้วกันนะครับนะสำหรับใครที่อยากจะไปได้ประสบการณ์แบบนี้เหมือนกันได้ไปเห็นเอมิเรตได้ไปเห็นอาร์เซนอลกับตาตัวเองนะครับ ต้นปีนะครับช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมจะมีจัดทริปไปดูฟุตบอลที่อังกฤษกันนะครับก็ไปดูอาร์เซนอลพบกับเชลซีนะครับก็หกวันสามคืนนะครับลางานเพียงแค่สองวันเท่านั้นเองนะครับลางานวันศุกร์กับวันจันทร์เพราะว่าวันอังคารเนี่ยเป็นวันหยุดอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะอิ่มเอมไปได้ด้วยกันนะครับตอนนี้ทริปเนี่ยเป็นรูปเป็นร่างประมาณหนึ่งแล้วเลยนะครับก็ผมรับเพียงแค่สิบห้าคนนะตอนนี้มีคนสนใจมาเกินสิบห้าแล้วแต่ว่ายอดยอดโอนสตางค์มาจองเนี่ยนะครับยังยังไม่ถึงตัวเลขสิบห้านะครับแล้วยังเปิดรับได้นะใครที่สนใจเชิญได้เลยนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ Early Bird เหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ห้าท่านแรกได้ส่วนลดเพิ่มอีก ห้าพัน อีกโอ้โหเหลือแสนสามนิดๆนะครับแม่ตัวเลขแสนต้นๆเที่ยวอังกฤษได้แล้วดูบอลได้ด้วยนะครับบินตรงกับการบินไทยนะครับเที่ยวครบจดนะครับมีอาหารเครื่องดื่มมีที่พงที่พักตั๋วบอลเรียบร้อยแล้วแล้วก็รวมไปถึง stadium tour ด้วยนะครับผมจัดทริปแบบเอาใจแฟนบอลโดยเฉพาะผมบอกแบบนี้เลยอยู่สนามบอลแทบทุกวันนะครับแต่ว่าก็ไม่พลาดที่จะแบบไปช้อปปิ้งไปแลนด์มาร์คต่างๆด้วยนะใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็จะ inbox มาที่แฟนเพจก็ได้หรือว่าจะ กดเข้าไปใน ไลน์ แอดก็ได้ก็ยินดีนะครับอ่ะมาอัปเดตข่าวกันต่อเลยดีกว่านะครับเอเบริชีเอเช่ครับนะฮะไม่ เอเช่อีกแล้วเอเซ่นะครับเอเบริชีเอเซ่ครับพูดถึงความยอดเยี่ยมของเจเลนทิมเบอร์นะครับเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เรียกว่าทำอะไรหลายอย่างที่เหนือความคาดหมาย เก่งกว่าที่ผมคิดเยอะนะครับเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเขามาประมาณหนึ่งนะครับก็คือจูเลียนทิมเบอร์เนี่ยก็เป็นนักเตะที่ค่อนข้างพิเศษและเขาก็มีความพิเศษจริงๆนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยนะครับเมื่อต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทุกคนเก่งไปหมดเลยนะครับทุกคนอยากพัฒนาตัวเองวัฒนธรรมที่เน้นการพัฒนาตัวเองเนี่ยนักเตะเหล่านี้เนี่ยล้วนต้องการก้าวขึ้นไปเสมอๆนะครับผมก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยเช่นกันมันเป็นความสุขของผมครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ได้เห็นจูเลียนทิมเบอร์และคนอื่นๆเล่นกันได้อย่างสุดยอดมากๆเเขามีทัศนคติที่ดีพวกเรามีทัศนคติที่ดีมากๆเลยนะครับมันสร้างแรงบันดาลใจให้ผมมากจริงๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็มีการ ให้สัมภาษณ์ในช่วงเล่นทีมชาตินะครับนอกจากนั้นครับเอเซ่ยังพูดถึงมิเกลอาร์เตต้าด้วยนะครับบอกว่าอาร์เตต้าเนี่ย Amazing เขาน่าเหลือเชื่อมากนะครับทั้งการใส่ใจเรื่องรายละเอียดนะครับแล้วก็ผมได้เรียนรู้เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็รวดเร็วมากๆด้วยนะครับในเรื่องของ รวมถึงประเภทของนักเตะนะครับที่ผมรู้ว่าตัวเองเนี่ยจะพัฒนาภายใต้การทำงานของอาร์เตต้าได้อย่างไรนะครับวัฒนธรรมที่อาร์เตต้าสร้างขึ้นที่อาร์เซนอลนะครับแล้วก็ทำให้อาร์เซนอลกลายเป็นสถานที่ที่พิเศษจริงๆนะครับในตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เอเซ่พูดถึงทั้งเพื่อนร่วมทีมแล้วก็พูดถึง บอสของเขาก็คือมิเกลอาร์เตต้านั่นเองนะครับ ไปพูดถึงอีกสักหนึ่งคนแล้วกันนะครับเวนรูนี่ มีข่าวลือว่าจะมาเมืองไทยด้วยนะแต่ว่าสุดท้ายเป็นเนมันยาวิดิชนะครับที่ confirm มาเมืองไทยเดือนหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวจริงๆตอนนี้ วันนี้มีอาร์เซนอลมาด้วยนะครับก็คืออารอนแรมซี่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ออกไปเนี่ยทุกคนคงได้เห็นภาพบรรยากาศไปแล้วนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าอย่าเพิ่งบอกนะครับเพราะอยากแบบเซอร์ไพรส์แฟนบอลนะก็เดือนนี้เป็นแรมซี่เป็นโจฮาร์ตมานะครับเดือนหน้านะครับมีวีดิชมามกรากุมภามีอีกเพียบนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าแฟนบอลชาวไทยโดยเฉพาะยุค เก้าสิบ สองพัน อย่างผมเนี่ยมีความสุขนะครับเพราะว่ามันเป็นยุคที่ผมดูบอลพอดีนะก็เดี๋ยวมาอิ่มเอมกันแล้วกันแต่ว่าเรามามาเวนรูนี่ก่อนนะครับเวนรูนี่พูดถึงนักเตะสามคนครับมีคนไปสัมภาษณ์เขาแล้วก็บอกว่าให้เลือกนักเตะสามคนในในตัวรุกที่ดีที่สุดที่เขาประทับใจมากที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับก็รูนี่ก็หลังจากเลิกเล่นไปก็เป็นนักวิจงวิจารณ์เคยเป็นพวกสตาฟโค้ชอะไรพวกนี้ด้วยนะครับรูนี่บอกว่าคนที่ผมชอบครับผมคิดว่าเป็นอองตวนเซมินโยที่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับบอร์นมัธนะครับก็ทำได้ต่อเนื่องด้วยนะครับดีตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะครับ แล้วก็ผมอยากใส่ไบรอันเอมโบโมไปด้วยเขาทำได้ดีมากๆกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้จะเริ่มฤดูกาลนี้อย่างยากลำบากแต่ก็เขาก็ทำได้ดีจริงๆนะครับคนที่สามผมเลือกวิกตอร์เยอเคเรสครับอาร์เซนอลต้องการกองหน้าหมายเลขเก้ามาสักพักแล้วแล้วเขาก็เข้ามาเติมเต็มนะครับแล้วก็มีทั้งความมุ่งมั่นการทำงานหนักการเก็บบอลต่อต่อเกมนะครับแล้วก็เทคนิคในการทำประตูนั่นเองนะครับอ่ะลูนี่เลือกสามคนเซมินโยนะฮะเอ็มเบลโมแล้วก็เยอเคเรสนะครับอ่ะก็เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันปิดท้ายสีสันนะครับไมลูอิสเคลลี่ครับแน่เข้าชมเกมที่อาร์เซนอลทีมหญิงนะครับเล่นทำการแข่งขันนั่นเองนะครับเพื่อให้กำลังใจนะอาร์เซนอลด้วยกันนะครับในในในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเรอัลมาดริดนะครับนะบอลทีมหญิงนะอาร์เซนอลทีมหญิงนี่โคตรเก่งนะครับ <laughs> ได้แชมป์ยุโรปมาแล้วนะครับ <laughs> นะอ่ะผมเองก็เคยไปดูนะอาร์เซนอลทีมหญิงเล่นนะก็ตอนนั้นดูเป็นเออเป็นอาร์เซนอลสเปอร์นี่แหละเออแล้วก็อาร์เซนอลชนะ หนึ่งศูนย์ ผมจำได้เลยนะครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับแล้วก็บอลหญิงเนี่ยทีมอาร์เซนอลเล่นเนี่ยเต็มความจุของสนามนะครับ หกหมื่น ที่นั่งคือเต็มเลยนะครับนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ฮือฮามากแต่ว่าบ้านเราอาจจะไม่ค่อยได้ได้คุ้นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้ที่อังกฤษเองเนี่ยฟุตบอลหญิงก็พัฒนาไปไกลมากๆแล้วนั่นเองนะครับนะอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับฝากกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ